สวัสดีค่ะหลังจากที่หายห่างหายกันเป็นชาตินะ วันนี้เราก็กลับมาอีกแล้วแต่แต่แล้วแบบแบบ เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นเกมมาค่ะนะคะ แล้วก็ได้ไปสร้างแมปใหม่มานะคะ ไปกันเลย ปิ้ง เอ๊ะนี่นะคะ
ซื้อน้ำแข็งให้ทั้งคันเลย
โอเค
คนของผมสิ
นี่คือความแกะแกะแกะ
ซื้อรถให้ตัวเองยังไม่มีปัญญา
แกะ นี่นะคะ ก็จะมี
นับภาษาอะไรกับ
สีม่วง เอ้ย สีเขียวมันทะลักไป
นี่นาที
เป็นอะไร
วันนี้นายเป็นอะไรเซ็งมาก
เออ
นายไม่ซื้อรถให้ฉันฉันก็มีปัญญาซื้อเองอย่าง
สีม่วง สีเขียว
คันคุณรอได้
สีเหลือง สีชมพู สีเขียวเข้ม แล้วก็สีแดงนะคะ
ผมไม่ลงเหล้า
ต่อไปบ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่ใช้อยู่ประจำนะคะ ก็อันนี้ เขียนว่าห้องนอนนะคะ นี่นะคะ กระโดดเข้าไปปุ๊บเปิดเปิดปุ๊
คิดมาได้ไงฮะ
บ นี่นะคะ คือห้องนอนสามเตียง
คุณกล้าบอกผู้หญิงได้ ว่ามีแฟนเป็นคนขับแท็กซี่ ถ้าคุณทีมเจ้านายคุณมายืนอยู่ตรงนี้
ติ้ง
คุณจะกล้าบอกไหมว่าผมเป็นแฟนคุณ
เอาไปแค่ คิดแฟนมันเป็นคนขับแท็กซี่เหรอ
นี่ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ ฝั่งนั้นก็จะเป็นน้ำ
ผมว่าคุณอย่ามาเสียเวลาผมเลย
เดี๋ยวได้เข้าห้องนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ
นะครับ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
คิดมันรวยเหรอ
เป็นกล่อง นี่นะคะก็ ก็เข้าไป ก็เป็นห้องครัวนะคะ เป็น กล่องคราฟ แล้วก็อันนี้ก็คือเตาผิงนะคะ
ในหนังมันชื่อว่า
คุณใจร้าย
โอเคนะคะต่อไปเป็นออฟฟิศนะคะ
คุณต้องใจดำ แกให้พ่อกับแม่เป็นห่วงแกนะ
นี่นะคะ
น้อย
นี่นี่คุณ คุณรับปากผมแม็กเขาแล้วว่าจะไม่โวยวายเจ้าปีมันน่ะต้องพูดดีๆกับลูก
นี่นะคะ นั่น ต่อไป
นี่คุณแม็กขอบใจมากนะ
อืม งั้นหนูขอตัวกลับก่อนนะคะ
นี่ก็จะเป็นอันนี้นะคะ ที่มีกล่องเก็บของเป็นประมาณนี้ ข้างล่างก็จะไม่มีอะไรมากนะคะ มี creeper อยู่ กำลังกระโดดเป็นที่นอน ข้างล่างก็จะเป็นที่นอนสร้างไว้เล่นๆนะคะ มีซอมบี้ถือจอบนะคะ นั่นก็คือ เรียบร้อยนะคะ
นี่ แกกลับมาตั้งสามปีแล้ว ก็ไม่ยอมกลับเข้าบ้าน พ่อแม่น่ะห่วงแกแค่ไหน
นี่นะคะ
พ่อครับ
ก็ไป
ผมยังเอาตัวรอดได้ครับ
ต่อไปเป็นบ้านฟักทอง
แกจะเป็นจะตายยังไงพ่อแม่
นี่นะคะ
แล้วถ้าเกิดมันมันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับแกฮะ ฮะแกเคยนึกถึงใจพ่อแม่บ้างไหม
นี่ก็เป็นบ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ
พาสปอร์ตเนี่ยผมก็พกติดตัวตลอดเวลาครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวทางนั้นเขาก็ติดต่อพ่อแม่เองครับ
นี่นะคะ โอเคก็ พาทัวร์เสร็จแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ก็ เฮ้สำหรับวันนี้ก็บายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
พ่อขอโทษนะครับแม่
ขอบคุณค่ะ และก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้
นี่
ตรงนี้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 
แกไปอยู่นั้นมาเป็นสิบสิบปี
ตรงนี้วันนี้ก็บ๊ายบาย
ไม่เคยโทรกลับมาสักครั้งเลย